إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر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 . أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi mujaddidil a'wami aman ba'da am alladhi uftataha bi afdalil ashhuri syahril muharram hadzal am wa ajsala fihi al-fadl wal ata'a wal in'am. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ma aulana min al-fadl wal in'am وأشكره ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من الأهوال يوم الزحام وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله سيد الأنام والمصباح الظلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอเราทั้งหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ ตรงกับวันที่เก้าและวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ของเดือนมุฮัรรอม ซึ่งเขาเรียกว่ายามุตาสุอาวะยามุอาชูรอตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี และเป็นที่รับรู้กันอย่างดีว่าวันตาสุอาและวันอาชูรอนั้นเป็นวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้มีการถือศีลอด วันตาสุอาวันที่เก้าวันอาชูรอวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอมเพราะฉะนั้น การถือศีลอดในสองวันนี้ในวันอาชูรอก็ดีวันตาสุอาก็ดีเพื่อที่ให้เรานั้นตักกอรุบอิลัลลอฮ์เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอดกลั้นจากอารมณ์การอดกลั้นจากอาหารเพื่อให้เรานั้น ได้ทำการใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮ์ทรงโปรดเมตตาให้เรามีชีวิตอยู่เมื่อถึงในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็อย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปโดยทิ้งขว้างสุนนะห์ของท่านนบีตั้งเจตนาให้ดีก่อนพี่น้องว่าอาชูรอและตาสุอาในปีนี้ฉันจะเก็บเกี่ยวมันฉันจะเก็บเกี่ยวความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยที่สุดถือศีลอดหรือถ้าทำไม่ได้ ให้อาหารแก่ผู้ถือศีลอดก็เข้าข่ายเช่นเดียวกัน หรือถ้าวันเสาร์ไม่ว่างอาทิตย์จันทร์พี่น้องได้เหมือนกันสองวันให้แตกต่างจากชาวยะฮูดีคนยะฮูดียังถือบวชและเราซึ่งมีสิทธิมากกว่าชาวยะฮูดีกลับนั่งเฉย คนยะฮีดูคนยะฮูดีก็ถือบวชเพื่อขอบคุณอัลลอฮ์ในเรื่องของนบีมูซาแต่นบีมันบอกว่าอานาฮักกูบิฮิมฉันเนี่ยมีสิทธิมากกว่าพวกเขาอีกเพราะมูซาคือพี่ชายฉันเพราะงั้นจงบวชเถิดจงถือศีลอดเถิดแต่เราที่บอกว่าเป็นอุมมะตุลมุฮัมมัดียะห์กลับละเลยการถือศีลอด นะครับเนียดให้ดีตั้งเจตนาก่อนว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะถือบวชในปีนี้หรือถ้าเราถือศีลอดไม่ได้ให้อาหารแก่ผู้ถือศีลอดที่เขาถือศีลอดในวันตาสุอาในวันอาชูรอหรือในวันจันทร์ก็ตามความสามารถของแต่ละบุคคลให้พี่น้องครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของคำพูดซึ่งจัดว่าเป็นบาปใหญ่ ในเรื่องหนึ่งก็คือการ ลิอาการละนัดการสาปแช่งหรือการด่าทอ ซึ่งศาสนา ได้สั่งห้าม ได้พูดเอาไว้ในเรื่องของหะดีษนบีมากมายที่นบีสั่งห้ามในเรื่องของการสาปแช่งในเรื่องของการ กลด่าสะทก ต่อบุคคลที่เป็นพี่น้องมุสลิมซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซิบาบุลมุสลิมิฟุซูกุนวะกิตาลุฮูกุฟรุนการด่าทอมุสลิมนั้นนับว่าเป็นการละเมิดและการลบราฆ่าฟันนั้นนับว่าเป็นการปฏิเสธจากหะดีษต้นนี้ได้สอนถึงมารยาทแก่พวกเราว่าจงระมัดระวังในคำพูดที่ท่านจะไปสะทกสาไปสบกสาด่าทอหรือการสาปแช่งต่อพี่น้องมุสลิมผู้มีกะลิมอชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราก็ด่าเข้าไปด้วยกับอารมณ์สิ่งตรงนี้ถือเป็นสิ่งต้องห้ามและยังมีรายงานท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไลซัลมุมินุ บิตตออานิวะลัลละอานิวะลัลฟาฮิชิวะลัลบาซี เล่าจากท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้มีศรัทธานั้นย่อมจะไม่ใช่ผู้ที่ชอบด่าทอไม่ใช่ผู้ที่ชอบสาปแช่งไม่ใช่ผู้ที่ชอบกล่าวลามกและไม่ใช่ผู้ที่หยาบคาที่หยาบคายรายงานของท่านอิหม่ามติรมิซี เพราะงั้นลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธาจะต้องออกห่างจากสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวมาเมื่อกี้ความหยาบคายความลามกหรือการเป็นผู้ที่ชอบสาปแช่ง หรือการเป็นผู้ที่ชอบด่าทอนะครับซึ่งเราพบเห็นมาก จากบรรดาผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาพอเวลาเจอในคอมเมนต์ และการกำลังไลฟ์สดกันอยู่ก็ใส่เลยขอให้แกเป็นชาวนรกบ้าง ขอให้แกเป็นคนมุนาฟิกบ้างอูซุบิลลาฮิมินซาลิกไม่น่าเชื่อว่าต่างคำต่างๆเหล่านี้จะออกมาจากปากของผู้ที่เป็นมุมินผู้ที่บอกว่าเป็นผู้ดำเนินรอยตามท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถูกกล่าวแก่ท่านว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจงขอดุอาสาปแช่งชาวยิวพวกนี้สิ ท่านนบีบอกว่าไง อัลซันนาลิเราะห์มะตันฉันถูกส่งมาเพื่อเป็นเราะห์มัตไม่ถูกส่งมาเพื่อเป็นอาซาบเพราะงั้นคำพูดของฉันจะไม่เกิดการสาปแช่งต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เป็นตัวบุคคล แม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่ใช่ผู้ศรัทธาถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นชาวอาลุกิตาฉันก็จะไม่แสบสาปแช่งเขาเป็นตัวบุคคล และยังมีหะดีษรายงานจากท่านซามูเราะห์ อันซามูเราะตะบนีจุนดุบินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตานาลาตะลาอานูบิละนะติลลาฮ์วะลาบิฆอฎบิฮิวะลาบินนาริรอวาฮุอบูดาวุด เล่าจากท่าน มูเราะห์ท่านซามูเราะห์บุตรจุนดุบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอัลลอฮุซุลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าท่านทั้งหลายอย่าสาปแช่งด้วยการให้อัลลอฮ์สาปแช่ง อย่ากล่าวอย่าอย่าให้อย่ากล่าวว่าขอให้อัลลอฮ์โกรธกริ้วและอย่าสาปแช่งด้วยกับไฟนรกนี่คำสั่งอย่างเด็ดขาดพี่น้อง อย่าสาปแช่งกันด้วยกับไฟอันนาหรือการที่เป็นชาวนรก อย่าสาปแช่งกันด้วยกับคำว่าไงขออัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้วพวกท่าน ขออัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้วท่าน หรือขออัลลอฮ์ทรงไม่พอพระทัยในตัวท่าน หรือขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งท่านสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาห้ามต่อมุสลิมที่จะปฏิบัติต่อมุสลิมเป็นตัวบุคคล แต่ในขณะเดียวกันถ้าจะถามว่าอัลลอฮ์อนุมัติไหมอนุญาตไหมที่เราเห็นดุอาของอิหม่ามฮารอมเองก็ดีอิหม่ามฮารอมอิหม่ามฮารอมก็ดีอัลลอฮุมมะละนะตุนอะลันยะฮูดีโอ้น้องของพระองค์ทรงสาปแช่งชาวยะฮูดีอ้าวตกลงเมื่อกี้ฮะดีษผมห้ามสาปแช่งแต่อิหม่ามฮารอมอ่านดุอาให้สาปแช่งแล้วทีนี้เป็นที่อนุญาตสำหรับการกล่าวดุอาการขอพรที่จะสาปแช่งบุคคลที่ละเมิดสิทธิคนอื่นเป็นกลุ่มชน ไม่จำเพาะเจาะจง เพราะงั้นฮารามที่เราจะไปด่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดฮารามที่เราจะไปว่าหรือสาปแช่งบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นการเฉพาะเจาะจง อันนี้ห้ามเลยค่ะ ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ด่ากันสนุกปากเลยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกพัฒนาปากของตัวเองไปสู่การเป็นผู้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ด้วยการซิกรุลลอฮ์พี่น้องอวัยวะร่างกายของเราเนี่ยเจ็ดส่วนที่เป็นของที่เขาเคยคุยกันมาคือหูตาจมูกหูตาปากแขนขาอวัยวะเพศและท้องนั่นแหละทำให้มันรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากแล้วหัวใจได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ แต่นี่ปาก สัญญาบิดพลิ้วอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันเรื่องการบิดพลิ้วสัญญาถ้าอยู่ถึงอินชาอัลลอฮ์ อาทิตย์นี้เรื่องของการสาปแช่งอาทิตย์ก่อนนั้นเรื่องของการยุยงอาทิตย์ก่อนนู้นเรื่องของการ สอดรู้สอดเห็นนั่นคือบาปต่างๆที่เราไล่เรียงกันมาให้พวกท่านได้รับรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คืออิบาดัตถ้าหากว่าท่านละทิ้งมันได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือการน้อมคำน้อมรำลึกถึงอัลลอฮ์ถ้าหากว่าท่านละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นการสาปแช่งที่อัลลอฮ์สาปแช่งหรือนบีสาปแช่งเช่นไรนบีและอัลลอฮ์สาปแช่งพวกทุจริตนบีและอัลลอฮ์สาปแช่งคนกินดอกเบี้ยนบีและอัลลอฮ์สาปแช่งคนทำรูปหรือรูปปั้นนบีสาปแช่งคนที่เปลี่ยนเขตแดนนบีอัลลอฮ์นบีและอัลลอฮ์สาปแช่งคนที่ขโมยนบีและอัลลอฮ์สาปแช่งคนที่สาปแช่งบิดามารดานบีและอัลลอฮ์สาปแช่งบรรดาคนที่เปลี่ยนเพศนบีและอัลลอฮ์สาปแช่งผู้กินเหล้านบีและอัลลอฮ์สาปแช่งคนที่ทำของมหาความของฮาลาลให้เป็นของฮารามสิ่งต่างๆเหล่านี้คือของที่มันฝ่าฝืนในกลุ่มของอัลลอฮ์และก็มีคำรายงานว่าละนะตุลลอฮุอะลัยฮิมต่างๆเหล่านี้ลงมาซึ่งมันเป็นที่อนุมัติ ที่เราจะตักเตือนหรือมีการ ว่ากล่าวกันอย่างรุนแรง แต่ถ้าเป็นตัวบุคคลอย่างนี้แล้วเราก็ไปด่ากันเป็นตัวเจาะจงพอเขาคอมเมนต์เข้ามาเราใส่เลยเห็นนรกเลย ขอให้มึงชาวนรกขอให้มึงตกนรกบกไหมขอให้มึงงั้นขออย่างนั้นขออย่างนี้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอย่าให้ออกจากปากผู้ศรัทธาอย่าให้มันออกจากปากของผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้ที่มีอีมานหรือด่าว่าคนกำลังสู่อีมานแต่คุณกำลังทำสวนทางกับสุนนะท่านนบีขอให้เรานั้นยึดมั่นและตระหนักมั่นว่าคำพูดที่ดีคือคำพูดที่อัลลอฮ์จะให้บารักัต ส่วนคำพูดที่นบีห้ามหรืออัลลอฮ์ห้ามคือคำพูดที่จะตัดขาดชีวิตท่านจากบารักัตต่างๆเพราะงั้นท้ายที่สุดแล้วปากเป็นหนึ่งในอวัยวะที่เราต้องทำการซิกรุลลอฮ์ปากเป็นหนึ่งในอวัยวะที่เราจะต้องทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆพร้อมกันนั้นพยายามศึกษาเล่าเรียนว่าอวัยวะทั้งเจ็ดนี้จะทำอย่างไรให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มีการมาใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นหู ฟังกุรอานให้เยอะตามองในสิ่งที่ฮาลาลและอ่านมองกุรอานให้มากๆเรียนหนังสือตลอดตำราให้เยอะ ปากทำการซิกรุลลอฮ์ทำการศึกษาให้เยอะมือหยิบฉวยของที่จะซอดะกอฮ์ไม่ใช่ไปหยิบฉวยของคนอื่นหยิบของที่จะซอดะกอฮ์ให้มากๆเท้าพยายามเดินไปหาสิ่งที่ดีๆและอวัยวะเพศใช้เมื่อถึงความจำเป็นในการสืบเผ่าพันธุ์มนุษย์และท้องกินในของที่ฮาลาลใช้ในของที่ฮาลาลและพยายามนำไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆท้ายที่สุดอวัยวะนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำไปตอบต่ออัลลอฮ์และมันจะเป็นตัวบอกกล่าวกับอัลลอฮ์เป็นพยานอย่างหนึ่งที่จะช่วยเหลือเราหรือจะปักปำเราในวันกิยามะฮ์เอาอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตักฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الذي شرفنا بهذا الشهر المبارك تشريفا وعرفنا ما فيه من الخيرات والبركات تعريفا وضاعف لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضعيفا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لنا في الجنان كنزا معروفا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان بكل الخيرات موصوفا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. واعلموا أن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اجعل خير زماننا آخرة وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم بفضلك أمنا وبلطفك غفنا وعلى الإيمان والإسلام توفنا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جمعتكم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.